เรื่องราวของตาแก่เศรษฐีที่งกบ้าเงินไม่สนใครหน้าไหน แถมแกยังเกลียดวันคริสต์มาสเข้าไส้มองว่าเป็นเทศกาลที่บ้าบอสิ้นเปลือง แต่แล้ววันหนึ่งแกกลับได้เจอเรื่องราวเหลือเชื่อมากมาย ที่มันจะเข้ามาย้ำเตือน ให้แกนั้นเข้าใจความหมาย และจิตวิญญาณที่แท้จริง ของการมีชีวิตที่เหลืออยู่ ในภาพยนตร์เรื่อง A Christmas Carol คริสต์มาสนี้สามผีปาฏิหาริย์ แล้ววันนี้เรานั้นก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ YouTube Premium แถม YouTube Music ในราคา 39 บาทต่อเดือน และ Netflix Premium ในราคา 79 บาทต่อเดือน อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่แอป 24 Shop เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสที่ชาวบ้านนั้นออกมาร่วมฉลองกันแต่เช้า จากนั้นเราจะได้เจอกับตาลุงสครูจวัย 65 ที่แกนั้นเป็นมหาเศรษฐีของย่านนี้ โดยแกนั้นก็มีลูกน้องที่ชื่อว่าบ๊อบที่ทำงานกับแกมาหลายปี แถมเขายังต้องทนคำบ่นคำกดขี่มากมาย ขนาดว่าแค่เขาจะเติมถ่านที่เตาผิง ตาลุงสครูจนั้นก็บ่นบอกว่าเสื้อกันหนาวน่ะมีเอาไว้กันหนาว แถมมันน่ะใช้งานได้เป็นปีๆ ในเมื่อเราน่ะซื้อมันมาแล้ว ก็ให้มันทำหน้าที่ของมัน ส่วนเตาผิงถ่านน่ะโคตรแพง เติมแป๊บๆเนี่ยก็มอดไหมในตอนนั้นเฟสหลานชายของตาลุงนั้นก็มาที่นี่เพื่อมาเรียนเชิญให้ลุงไปฉลองคริสต์มาสด้วยกันที่บ้านของเขา ซึ่งพอได้ยินคำว่าคริสต์มาสตาลุงสครูจเนี่ยก็พูดขึ้นมา บอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แถมยังด่าหลานชายที่โง่กับเทศกาลพวกนี้ต้องเสียเงินไปซื้อของจัดงานปาร์ตี้ ไม่เพียงแค่นั้นลุงยังพานด่าลอยๆไปถึงหลานสะใภ้แทนที่จะช่วยกันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ป่านนี้น่ะคงรวยไปแล้ว เฟสที่ได้ยินลุงพูดแรงขนาดนี้ เขาน่ะก็หน้าชาบอกก่อนจะไปว่าคริสต์มาสสำหรับเขากับภรรยา มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้อยู่กับครอบครัว ได้พูดคุยและให้อภัยเรื่องราวต่างๆ และแม้ว่ามันไม่ได้ทำเงินเข้ากระเป๋า แต่เชื่อได้เลยว่ามันน่ะต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งบ๊อบที่ได้ยินเฟสพูดอย่างนั้น เขานั้นก็เผลอปรบมือโดยไม่รู้ตัว จนสครูจนั้นก็ไม่พอใจ ขู่จะไล่เขาออก และไล่ให้หลานชายน่ะรีบกลับไปซะเถอะ เพราะยังไงแกน่ะก็ไม่มีวันไปร่วมงานคริสต์มาสบ้าๆแบบนั้นแน่นอนหลังจากหลานชายกลับไปตาลุงน่ะก็เตรียมจะออกไปตลาดแลกเปลี่ยน และทำการสั่งงานกับบ๊อบ ให้เขาน่ะปิดร้านค่ำๆหน่อย ซึ่งบ๊อบที่เห็นว่ามันเป็นวันคริสต์มาส เขาน่ะก็จะขอลางานในวันพรุ่งนี้ เพื่อไปฉลองกับครอบครัว แต่ตาลุงน่ะก็ไม่อนุญาต เขาเลยขอร้อง บอกว่าวันคริสต์มาส1 ปีน่ะมีแค่หนเดียว เท่านั้นแหละ ตาลุงสครูจน่ะก็ด่ายาว บอกว่าวันที่ 25 ธันวา มันนั้นก็เป็นแค่ข้อแก้ตัวกากๆที่ผู้คนเอามาอ้างเรี่ยรายขอเงินบริจาคเท่านั้น ซึ่งพอเดินออกมาหน้าร้าน ตาลุงสครูจน่ะก็ได้เจอกับลูกชายของบ๊อบที่เขานั้นดูป่วยๆแถมยังต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดิน ซึ่งพอเห็นหน้าไอ้หนูตาลุงน่ะก็แซวหาว่าลูกชายของบ๊อบมาเดินขอเงินรับบริจาค แต่ไอ้หนูที่เจอหน้าลุงแก เขานั้นก็อวยพรวันคริสต์มาสและบอกว่าเขาน่ะแค่มารอพ่อเลิกงาน ตาลุงที่ได้ยินอย่างนั้นก็ขำใส่บอกว่าถ้างั้นเขาคงต้องรอนานหน่อย เพราะแกน่ะสั่งพ่อไอ้หนูให้ปิดร้านค่ำๆซึ่งไอ้หนูนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร และยินดีจะยืนรอพ่ออยู่ตรงนี้ จากนั้นตาลุงสคูดก็เดินไปที่ตลาดแลกเปลี่ยนระหว่างทางก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ออกมาทำกิจกรรมและมีจุดต่างๆเพื่อเปิดรับบริจาคมากมายแกที่เดินผ่านก็เหน็บผู้คนทั้งทางแถมพอมาถึงตลาดแลกเปลี่ยนเหล่าคู่ค้าของตาลุงก็เข้ามาถามราคาพืชพันธุ์แต่แกนั้นก็ประกาศก่อนเลยว่าสัปดาห์หน้าของในร้านของแกจะขึ้นราคาทุกอย่าง 5% ซึ่งพอเหล่าคู่ค้านั้นโวยแกน่ะก็ don't care ถ้าไม่พอใจก็ไปซื้อเจ้าอื่นได้เลยแต่อย่าลืมใช้หนี้ที่เซ็นให้หมดละกันในตอนนั้นเพื่อนสองคนก็เข้ามาทักทายพูดเรื่ององค์กรที่มีไว้บริจาคเงินข้าวของต่างๆให้ผู้ยากไร้แต่ตาลุงนั้นก็ไม่เอาด้วยบอกว่าแกน่ะก็ช่วยไปทุกเดือนแล้วไงด้วยการจ่ายเงินภาษีให้กับรัฐบาลซึ่งเพื่อนนั้นก็อธิบายบอกว่ามีเด็กและคนป่วยมากมายเนี่ยต้องล้มตายเพราะขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหารแม้กระทั่งเสื้อกันหนาวอุ่นๆเนี่ยก็ไม่มีเท่านั้นแหละสคูตนั่นก็ใส่แรงบอกว่าถ้าไอ้คนพวกนั้นจะตายก็ให้มันตายไปเลยสิประชากรนั้นจะได้ไม่ล้นโลกทำเอาเพื่อนที่ได้ยินคำนี้เข้าไปพวกเขาเนี่ยก็เหวอไปเลยคนอะไรใจจืดใจดำขนาดนี้มาที่บ๊อบพอถึงเวลาเขาก็ปิดร้านตามคำสั่งของเจ้านายก่อนจะได้เห็นว่าลูกนั้นมายืนรอหนาวๆอยู่ข้างนอกลูกชายที่ได้เจอหน้าพ่อนั้นก็ดีใจก่อนจะขอให้พ่อพาเขาไปดูคนอื่นๆเล่นหิมะและบอกว่าสักวันเขาน่ะคงจะหายดีและคงได้ไปวิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นพอที่ได้ยินเช่นนั้นเขาน่ะก็สงสารลูกทำได้เพียงขอพรให้ลูกนั้นหายป่วยไวๆตัดมาที่สคูตแกนั้นก็กลับมาที่บ้านหรูของตัวเองและเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากประตูแกเล่าเทียนเดินตามเสียงไปและแกที่เริ่มกลัวเลยรีบล็อกประตูอย่างแน่นหนาแต่ในตอนนั้นก็มีเสียงเหมือนโซ่ตรวนเดินลากเข้ามาไกลๆและกลอนประตูนั้นก็เปิดออกได้เองก่อนจะมีชายคนหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับร่างกายที่เต็มไปด้วยโซ่ตรวนมากมายและชายคนนั้นนั่นก็คือเพื่อนของตาลุงสคูตที่เสียชีวิตไปเมื่อ7 ปีก่อนตาลุงได้เห็นว่าเป็นผีเพื่อนเขานั้นก็เริ่มไม่กลัวแถมยังด่าผีเพื่อนรัวๆเท่านั้นแหละผีเพื่อนนั้นก็คำรามขู่แม่งเลยทำให้ตาลุงนั้นก็กลัวทันทีและรีบถามว่าเพื่อนจะมาหลอกหลอนเขาทำไมซึ่งเพื่อนนั้นก็เข้าเรื่องบอกว่าเขานั้นไม่ได้มาหลอกแค่จะมาเตือนให้สกูตรู้จักแบ่งปันและสร้างความสุขให้กับคนอื่นบ้างก่อนเขาจะเล่าว่าโซ่ตรวนที่เขาน่ะถูกล่ามเอาไว้มันเกิดจากตอนที่เขานั้นมีชีวิตแต่ไม่เคยสร้างเรื่องดีๆและโซ่พวกนี้มันน่ะก็หนักเป็นตันๆจากการกระทำแย่ๆของตัวเองสกูตที่ไม่เข้าใจเขานั้นก็รีบมองดูตัวเองและไม่เห็นว่าจะมีโซ่สักอันเพื่อนเลยพูดขึ้นมาบอกว่าตอนที่เขานั้นยังมีชีวิตเขานั้นก็มองไม่เห็นโซ่ของตัวเองเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาตอนมีลมหายใจเขานั้นทำแต่ธุรกิจสูบเลือดสูบเนื้อคนอื่นไม่สนฟ้าดินว่าใครเนี่ยจะเป็นจะตายขอแค่เงินเนี่ยได้เข้ากระเป๋าตัวเองซึ่งพอพูดจบก็ถึงเวลาที่เพื่อนนั้นต้องกลับไปโลกของตัวเองและบอกกับสกูตก่อนไปว่าต่อจากนี้สกูตจะได้เจอกับภูตอีก3ตนโดยภูตตนแรกจะมาในตอนตี 1และภูตตนที่2จะมาในตอนตี 2ส่วนภูตตัวสุดท้ายจะมาเมื่อถึงเวลา ซึ่งสครูที่ได้ยินนั่นก็ปากดีถามว่าทำไมไม่มาพร้อมกันให้มันจบๆแต่ว่าเพื่อนที่เตือนเสร็จก็ลอยจางหายไปในอากาศปล่อยให้สครูนั้นยืนงงอยู่อย่างนั้นกระทั่งกลางดึกคืนนั้นก็ถึงเวลาตีหนึ่งเป๊ะๆสครูที่หลับอยู่นั้นก็เหมือนถูกปลุกขึ้นมาและมีแสงสว่างวาบมาจากไกลๆก่อนที่ภาพตรงหน้าของเขาจะค่อยๆปรากฏของภาพหญิงสาวงามที่แนะนำตัวบอกว่าเธอคือภูตแห่งอดีตกาลซึ่งเธอนั้นก็ถามสครูว่าความสุขของเขานั้นคืออะไรสครูนั้นก็ตอบได้ทันทีว่าความสุขของเขานั้นคือการนอนเท่านั้นแหละผู้สาวนั้นก็พาเขาไปดูอะไรบางอย่างที่มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบตาลุงสครูที่เห็นคนรู้จักเขานั้นก็พยายามจะเรียกแต่กลับไม่มีใครได้ยินเลยสักคนราวกับว่าเขานั้นเป็นแค่อากาศจากนั้นผู้สาวนั้นก็พาเขาไปที่โรงเรียนประจำที่สครูนั้นเคยเรียนอยู่ที่นี่และเขานั้นก็ได้เห็นตัวเองในวัยเด็กที่กำลังนั่งอยู่ลำพังทั้งๆที่วันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสแท้ๆสครูเลยพูดขึ้นมาบอกว่าตั้งแต่แม่ตายพ่อนั้นก็ส่งเขาไปอยู่โรงเรียนประจำก่อนพ่อนั้นจะแต่งงานใหม่และมีลูกสาวอีกคนในตอนนั้นผู้สาวนั้นก็โชว์วันคริสต์มาสอีกวันในวัยที่สครูนั้นเริ่มโตขึ้นโดยมีเฟรนด์น้องสาวต่างแม่นั้นมาหาเขาที่นี่เขาที่ได้เจอหน้าน้องสาวนั้นก็ดีใจแถมน้องยังบอกข่าวดีว่าพ่อน่ะจะมารับเขากลับบ้านซึ่งพอเห็นว่าพี่นั้นไม่เชื่อเธอเลยพาออกไปดูว่าพ่อน่ะรอเขาอยู่ข้างนอกจริงๆซึ่งสครูที่เห็นว่าพ่อมารับจริงๆด้วยเขานั้นก็ดีใจแต่ที่ไหนได้พ่อน่ะแค่จะมารับให้เขาน่ะกลับบ้านไปพักแค่3วันก่อนจะส่งลูกชายไปฝึกงานที่โรงงานต่อเลยในตอนนั้นสครูที่มองดูตัวเองเขานั้นก็เกิดความเศร้าขึ้นมาและบอกกับผู้สาวว่าน้องสาวของเขาพยายามขอพ่อให้ทุกวันแต่พ่อก็ไม่เคยใจอ่อนให้เขาเลยแถมไม่นานต่อจากนั้นน้องสาวที่เพิ่งคลอดหลานชายเธอนั้นก็เสียชีวิตลงต่อมาผู้สาวนั้นก็พาเขามาดูตัวเองในวัยทำงานที่เขานั้นทำงานอยู่โรงงานผ้าและได้พบรักกับเบลหญิงสาวที่งดงามจนในวันคริสต์มาสเขานั้นก็ตกลงเป็นแฟนกับเธอแต่เมื่อเขาเริ่มทำธุรกิจของตัวเองเขานั้นก็จริงจังกับมันมากเกินไปปล่อยให้เธอนั้นต้องรอคอยเขาบ่อยครั้งจนสุดท้ายเธอนั้นก็ขอเลิกกับเขาเพราะว่าเธออยากสร้างครอบครัวไม่สนว่าต้องรวยหรือจนขอให้คนที่รักไม่ได้บ้างานมากกว่าคนใกล้ตัวไม่เพียงแค่นั้นผู้สาวนั้นยังโชว์ให้ดูว่าหลังจากนั้นเบลเนี่ยก็ได้สร้างครอบครัวกับชายอีกคนแถมยังมีลูกเป็นขโยงและเธอเนี่ยก็ดูมีความสุขดีซึ่งพอได้เห็นทั้งหมดสครูเนี่ยก็เริ่มประสาทกินขอให้ผู้นั้นส่งเขากลับไปซึ่งผู้สาวนั้นก็ตกลงก่อนจะทิ้งท้ายบอกว่าทั้งหมดมันคืออดีตและไม่มีทางเปลี่ยนแปลงมันได้จากนั้นตาลุงสครูนั้นก็กลับมาที่เตียงนอนและคิดว่าตัวเองนั้นคงฝันไปแต่ที่ไหนได้ในตอนนั้นมันก็เป็นเวลาตี 2พอดีและมีแสงสว่างวาบมาอีกแล้วและรอบนี้ก็มีชายอีกคนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับการแต่งกายแปลกๆถือตะเกียงไฟในมือและผู้ตนนี้ก็ได้ว่าพาลุงไปในเมืองไปดูผู้คนที่ออกมาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสที่มันน่ะแสนจะคลึกครื้นเฮฮาแต่ตาลุงนั้นกลับมองว่ามันเป็นความวุ่นวายผู้ชายที่เห็นอย่างนั้นเลยพาแกมาที่บ้านของบ๊อบและได้เห็นครอบครัวของบ๊อบน่ะมีลูกมากมายในตอนนั้นบ๊อบกับลูกชายคนเล็กนั้นก็กลับมาโดยเหล่าพี่น้องก็ต่างช่วยดูแลน้องชายที่ป่วยอย่างดีและในการเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสของบ้านนี้ก็มีแค่ไก่งวงตัวเล็กๆทั้งๆที่ครอบครัวอยู่กันตั้งหลายชีวิตตาลุงสครูที่มองดูแกน่ะก็พูดขึ้นมาว่าไก่ตัวแค่นี้มันจะไปพออิ่มอะไร ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าบ๊อบต้องเจียดแบ่งไก่งวงให้ลูกๆนั้นกินให้ครบแต่ว่าพวกเขานั้นกลับมีความสุขกับของเล็กๆน้อยๆพวกนั้นสครูที่มองไปที่ไอ้หนูแกนั้นก็ถามกับผู้ชายว่าไอ้หนูคนนี้น่าจะหายดีหรือเปล่าแต่ว่าพูดนั้นก็ไม่ตอบแต่กลับยกประโยคที่สครูนั้นเคยพูดไว้บอกว่าถ้าจะตายก็ตายไปเลยสิประชากรจะได้ไม่ล้นโลกสครูที่ได้ยินคำพูดของตัวเองแกนั้นก็หน้าชาก่อนพูดนั้นจะบอกว่าคนที่น่าจะลงโลงควรจะเป็นสครูมากกว่าใครทั้งนั้นในตอนนั้นบ๊อบนั้นก็กล่าวขอบคุณทุกคนแต่ว่าเขานั้นก็พูดชื่อเจ้านายกล่าวขอบคุณสครูทเพราะถ้าเขาไม่ได้ทำงานที่นั้นเขาก็คงไม่มีเงินซื้อไก่งวงตัวนี้ให้ลูกๆก่อนจะขอให้ครอบครัวร่วมกันอวยพรให้สครูททำเอาเจ้าตัวที่ได้ยินกับภาพตรงหน้าที่ได้เห็นก็ทำให้แกนั้นพูดไม่ออกไม่เพียงแค่นั้นผู้ชายยังพาสครูทมาที่บ้านของหลานชายและได้เห็นว่าพวกเขานั้นเฉลิมฉลองกันโดยเฟสกับภรรยาก็พูดถึงลุงสครูทของเขาว่าแม้มันจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีที่ลุงนั้นปฏิเสธมาร่วมฉลองด้วยกันแต่เขาก็ยังคงไปชวนลุงทุกปีและเชื่อว่าในสักวันลุงคงมายืนอยู่ตรงนี้กับเขาแต่สครูทที่มองเห็นงานฉลองที่นี้แกนั้นก็บ่นบอกว่านี่มันคือการสิ้นเปลืองชัดๆและไอ้แขกที่มายังไงก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วได้มากินของฟรีที่นี่ผู้ที่ได้ยินนั้นก็รีบเบรกบอกว่าที่พวกเขานั้นมีความสุขคือการได้มาพบปะพูดคุยกันต่างหากจากนั้นผู้นั้นก็พาตาลุงสครูทมาอีกที่ในมุมที่ไม่มีใครเคยได้เห็นมันมาก่อนที่ที่มีคนยากไร้ต้องกินนอนตามตึกร้างต้องเอาของกินเหลือๆจากถังขยะมาให้ลูกๆตาลุงสครูทที่เห็นอย่างนั้นแกน่ะก็ไม่เข้าใจบอกว่าเงินภาษีที่แกจ่ายไปทำไมมันมาไม่ถึงคนพวกนี้ซึ่งผู้นั้นก็ไม่ตอบถามแกกลับไปว่าชีวิตของแกเคยรู้จักองค์กรช่วยเหลือแบบนี้บ้างไหมแต่ตาลุงสครูทที่สับสนไปหมดแกนั้นก็ไม่อยากจะรับรู้อะไรขอให้พูดตนนี้นะปลุกแกจากฝันเท่านั้นแหละผู้นั้นก็บอกลาและทิ้งแกไว้ที่นี่ลำพังแกที่รู้สึกแปลกๆนั้นก็เริ่มกลัวก่อนจะตะโกนขอร้องให้ผู้นั้นมารับแกกลับไปแต่ในตอนนั้นก็มีเงาปริศนาลอยขึ้นมาและนี้คงจะเป็นภูตตนสุดท้ายที่ผีเพื่อนนั้นเคยบอกไว้แน่ๆแต่ภูตตนนี้กลับเป็นแค่เงามืดๆน่ากลัวไม่พูดไม่จาชี้บอกทางให้ตะลุงอย่างเดียวและภูตตนนี้ก็ได้พาแกกลับมาที่บ้านของตัวเองที่มันมีแต่ความว่างเปล่าราวกับว่าไม่มีใครอยู่ก่อนที่ภาพนั้นจะตัดมาที่ตลาดมืดแห่งหนึ่งที่ในตอนนั้นมีคนเอาข้าวของของตะลุงมาขายและแม้ว่ามันจะแสนแพงกว่าแกน่ะจะหาได้แต่คนพวกนี้กลับเอามาขายราคาถูกยังกับของเหลือทิ้งแถมเขายังคุยกันว่าเจ้าของบ้านคนนี้นอนตายไร้ญาติอยู่ลำพังแม้แต่สมบัตินั้นก็เอาไปไม่ได้สครูที่ได้ยินอย่างนั้นแกน่ะก็แทบช็อกพยายามปลอบใจตัวเองว่าข้าวของพวกนั้นมันอาจจะไม่ใช่ของของแกก่อนภูตเงานั้นจะพาเข้ามาอีกทีนั่นคือบ้านของบ๊อบที่ในตอนนี้ลูกชายคนเล็กของเขาได้จากครอบครัวไปตลอดกาลทำให้สครูนั้นก็ได้เห็นความโศกเศร้าที่ครอบครัวต้องต่างปลอบใจกันและกันเพื่อให้ผ่านเรื่องเหล่านี้ไปให้ได้ตาลุงที่เห็นอย่างนั้นแกน่ะก็แอบสงสารพวกเขา จนในที่สุดภูตเงานั้นก็พาลุงมาที่สุสานที่มันทั้งมืดทั้งเงียบสงัดนี่ตอนนั้นภูตเนี่ยก็ชี้บอกทางให้ตาลุงเดินตามทางไปเรื่อยๆแล้ววินาทีนั้นแกน่ะก็แทบทรุดเพราะหลุมศพตรงหน้ามันเป็นหลุมศพของตัวเองแถมความรู้สึกมันเหมือนว่าแกน่ะนอนอยู่ในนั้นที่มันแสนจะว่างเปล่าและเจ็บปวดซึ่งแกน่ะก็ร้องไห้โฮออกมาขอร้องภูตให้ส่งแกกลับไปบอกว่าแกน่ะพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเห็นมาซึ่งแกน่ะก็ร้องไห้โฮพยายามขอร้องอ้อนวอนอยู่อย่างนั้นก่อนที่แกน่ะจะเงยหน้าขึ้นมาอีกทีและพบว่าแกนั้นอยู่ในบ้านของตัวเองทำให้แกน่ะก็ร้องไห้ดีใจและให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เรียนรู้จากการแบ่งปันและเห็นค่าของชีวิตรอบตัวโดยที่แกจะไม่ขอลืมเรื่องราวต่างๆที่ภูตทั้งสามพาแกไปพบเจอมากระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นแกน่ะก็ตะโกนถามเด็กแถวนั้นว่าวันนี้มันเป็นวันอะไรไอ้หนูเลยตะโกนบอกว่ามันเป็นเช้าวันคริสต์มาสตาลุงที่เห็นว่าทุกอย่างยังไม่สายเกินไปแกเนี่ยก็รีบจ้างไอ้หนูให้ไปซื้อไก่งวงตัวที่ใหญ่ที่สุดก่อนแกน่ะจะร้องรำทำเพลงอวยพรวันคริสต์มาสให้ตัวเองจากนั้นแกนั้นก็เอาไก่งวงตัวที่ใหญ่ที่สุดส่งไปที่บ้านของบ๊อบโดยไม่ขอประสงค์ออกนามบ๊อบกับครอบครัวที่ได้เห็นไก่งวงตัวใหญ่ขนาดนี้พวกเขานั้นก็ดีใจคิดว่ามันคงเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่พระเจ้าน่ะประทานให้พวกเราส่วนตาลุงสกูตนี่ตอนนี้แกน่ะก็เดินลัดลาไปตามถนนเจอจุดบริจาคตรงไหนก็แวะมันทุกที่แถมยังไปตกลงกับเพื่อนที่จะเข้าร่วมองค์กรบริจาคเงินและสิ่งของเหลือใช้ให้ผู้ยากไร้เอาแบบถาวรอีกด้วยจนเพื่อนๆที่ได้ยินเช่นนั้นก็แทบไม่เชื่อหูตัวเอง และในเย็นวันนั้นแกน่ะก็มาที่บ้านของหลานชายเพื่อมาฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันก่อนแกน่ะจะขอโทษที่แกน่ะเคยละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้และเพิ่งรู้ว่ามันน่ะสำคัญแค่ไหนและชื่นชมหลานชายที่เขาน่ะมีจิตใจที่งดงามเหมือนแม่แถมยังได้คู่ครองที่น่ารักคอยเป็นความรักให้แก่กันและครั้งหนึ่งลุงเองน่ะก็เคยมีความรักแต่ไม่กล้าหาญพอที่จะเลือกความรักมากกว่าเงินทองเหมือนกับหลานและหากยังไม่สายไปลุงคนนี้จะขอมาร่วมฉลองคริสต์มาสด้วยกันทุกปีเฟดกับภรรยาที่ได้ยินพวกเขานั้นก็มีความสุขยินดีต้อนรับลุงเต็มที่วันต่อมาหลังวันคริสต์มาสผ่านพ้นไปตาลุงนั้นก็แอบย่องเบามาเปิดร้านก่อนบ๊อบทำเอาบ๊อบนั้นก็คิดว่าตัวเองนั้นมาสายจนเขานั้นก็กลัวจนตัวสั่นแถมตาลุงยังทำท่าดุเสียงดังจนเขานั้นก็ยิ่งกลัวแต่ที่ไหนได้สกูตนั้นกลับให้โบนัสโดยการขึ้นเงินเดือนเขา2 เท่าเป็นรางวัลที่เขานั้นขยันและซื่อสัตย์มาโดยตลอดแถมแกยังอวยพรขอให้ลูกชายของเขานั้นหายดีชวนครอบครัวของบ๊อบให้มาทานมื้อค่ำที่บ้านของแกทำเอาบ๊อบที่ดีใจนั้นก็ตื้นตันรีบกล่าวขอบคุณเจ้านายและตั้งแต่นั้นมาเจ้านายของเขาก็กลายเป็นเพื่อนที่แสนดีมาโดยตลอดและลูกชายของบ๊อบเนี่ยก็หายดีราวปาฏิหาริย์กลับมาเดินได้อย่างคล่องโดยมีสกุลนั้นขอเป็นพ่อบุญธรรมแถมในทุกวันแกน่ะก็เรียนรู้จากการแบ่งปันและเฝ้ารอคอยเทศกาลคริสต์มาสเสมอก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 7.8 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป